สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มจะมาลองกินไส้กรอก mix สไตล์ญี่ปุ่นในเซเว่นนะคะ มาจิ้มกับนี่ค่ะส้มอยากกินมากๆเลยซอสงานะคะไปทุกคนเราไปลองชิมกันค่ะเขาจะมาแบบสามสีแบบนี้
ซอสงา แล้ว เหมือนเหมือนกันหมดไหมสามสีนี่เหมือนกัน
อืมน่าจะไม่เหมือนกันนะอันนั้นน่าจะมีชีสเห็นชีสทะลักอยู่แต่อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรแล้วก็นี้ก็
สาหร่ายหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันไปลองชิมพร้อมกันค่ะทุกคนไปค่ะ
ปะครับ จิ้มจิ้มไปแล้ว อืม มีชีส
อันนี้หอมๆ
มีชีสอยู่ข้างในแล้วเนี่ย
เหมือนไส้กรอกพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยรสกระเทียมหรือเปล่า หรือรสผัก หรือรสสาหร่าย อืม
อันนี้ลองไม่จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ
อันนี้ล่ะ อืมอันนี้ไม่มีชีส อืมหอมมาก หอมหอม
หอมชีส
อืม เขามาเป็นแท่งน้อยๆน่ากินมากเลย เดี๋ยวจะมาจิ้มกับซอสงาญี่ปุ่น
ตกไปแล้ว ชีส
อันนี้ก็อร่อย อันนี้อะไรอ่ะ มีใบเขียวๆอยู่ แล้วมันหอม
สาหร่ายเปล่ามันเป็นสาหร่ายเปล่า
อันนี้หอมมาก จิ้มกับซอสงาโคตรอร่อยเลย
อร่อยเนาะ
อืม ซอสงาอันนี้ก็อร่อย แต่อยากได้ซอสงาของ ทิงทิงมาล่าตอนนั้นอร่อยมาก น้ำจิ้มงา
สองสีนี้จะชอบสีไหนมากกว่ากัน
แบบชีสอร่อย อีกอันหนึ่งก็หอม หมดแล้วค่ะกับเมนูไส้กรอก mix สไตล์ญี่ปุ่นอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ